ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 30 ธันวาคมนะครับ ถนนในกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้อยู่ สะพานพระราม 3นะครับ ขึ้นมาจาก ถนนพระราม 3นะครับ ก็ออกมาขับแก๊ปอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ไม่ได้ไป ไหนนะครับ ไม่ได้ไปต่างจังหวัดไม่ได้ไปไหน อันนี้เป็นสะพานพระราม 3นะครับ สะพานที่สูงและก็ยาวนะครับ สะพานนี้ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ข้ามแยกถนนตก ข้ามแยกบุคโลนะครับ แล้วก็ข้ามแยกมหาสวัสดิ์ กันไปกันแบบยาวๆครับ สะพานตัวนี้ จากฝั่งพระราม 3มาฝั่งธนบุรีนะครับ เลนขวาสุดนี่ก็จะเป็น เลนของรถเมล์ BRT นะครับนี่ ก็ ขับแก๊ปนะครับ รับงานจาก เจริญราษฎร์พระราม 3นะครับ จะไปส่ง บรมราชชนนีนะครับ ศาลาธรรมศพนะครับ แถวนู่นแหละ แถวพุทธมณฑลสาย 2นะ ศาลาธรรมศพนะครับ อันนี้เป็นถนนรัชดาภิเษกนะครับ ลงมาจากสะพานพระราม 3ก็จะไป เดอะมอลล์ท่าพระนะครับ แล้วก็ แยกท่าพระแล้วก็จรัญสนิทวงศ์นะครับ ตรงไป เลนขวานี่เป็นอุโมงค์นะครับ ฝั่งขวานะครับ อุโมงค์ทางลอดนะ ก็รีวิวบรรยากาศถนนหนทางนะครับ ในกรุงเทพมหานครช่วง ปีใหม่นะครับ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ถนนก็โล่งๆนะครับ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ถนนรัชดาภิเษกนะครับ ด้านขวาจะเป็นเดอะมอลล์ท่าพระนะ เป็นห้างเดอะมอลล์นะครับ ด้านขวา จะไปส่ง ถนนบรมราชชนนีนะครับ ศาลาธรรมศพนะครับ มีรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ มาจากนู่นแหละนะ สยามจะไป ที่บางหว่านะรถไฟฟ้า ผมจะออกซ้ายนะครับ ไป เข้าถนนราชพฤกษ์นะ ด้านซ้ายจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าตลาดพลูนะครับ สถานีตลาดพลูนะ แต่ว่าตลาดพลูไม่ได้อยู่ตรงนี้นะอยู่อีกที่หนึ่ง กรุงเทพฝั่งธนนะครับ เวลาตอนนี้ก็ ใกล้จะบ่ายโมงแล้วนะครับเที่ยง50 นาที รถไฟฟ้ากำลังวิ่งเข้าสถานีนะครับ สถานีวุฒากาศนะ แล้วก็ไป ที่สถานีบางหว่านะครับเชื่อมกับ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะ ไปที่บรมราชชนนีนะครับถนนราชพฤกษ์นะ แถวนี้ก็มี คอนโดเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่มีรถไฟฟ้า วิ่งผ่านนะครับ ถนนเพชรเกษมออกซ้ายนะครับไปบางแควงเวียนใหญ่นะ เลนขวาตรงนี้ก็จะไป ราชพฤกษ์นะครับราชพฤกษ์ นี่รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับนี่วิ่งเข้าสถานี บางหว่านะครับนี่ ก็รถไม่ค่อยเยอะนะครับก็วิ่งได้ดีนะ ขับรถในกรุงเทพในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลแบบนี้นะครับ ไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องขึ้นทางด่วนก็ได้นะครับ เดี๋ยววันที่30นะครับวันนี้ก็วันที่30นะ <coughs> หลังเที่ยงคืนนะครับก็จะให้ขึ้นทางด่วนฟรี ก็คือตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่30นะครับ ไปจนถึงเที่ยงคืนของวัน ที่1นะครับ31กับ1ละเขาให้ขึ้นทางด่วนนะครับ วันที่31กับ1นะครับที่ขึ้นทางด่วนฟรีนะเฉลิมมหานคร ศรีรัตน์นะครับ แล้วก็อุดรรัตยา อันนี้คือถนนราชพฤกษ์นะครับ นำมาฝากกันสำหรับพี่น้อง ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือว่า อยู่ต่างประเทศนะครับ อยากจะเห็นบรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพมหานครนะครับ เข้ามาดูได้นะครับช่อง Bao rin ถ่ายให้ดูเป็นประจำนะครับออกมาขับแก๊ปด้วยนะครับวันนี้ก็ ขับแก๊ปรถกระบะ4ประตูนะครับ รับงานไปส่งแถว ศาลาธรรมศพ บรมราชชนนีนะครับ ถนนราชพฤกษ์นี่ก็ไปออก ยาวไปนะครับไปนู่นเลยนะครับไปนครอินทร์ก็ได้นะครับ รัตนาธิเบศร์ ห้าแยกปากเกร็ดนะครับ นนทบุรีนะ เป็นเส้นทางที่สร้างขึ้นมาเพื่อ อำนวยความสะดวกหรือว่าบรรเทาการจราจรของถนนเพชรเกษมนะครับ จากคนที่จะมาจากจังหวัดนนทบุรีจะเข้ามาทำงานในกรุงเทพนะครับ ให้มาเส้นนี้นะครับเส้นราชพฤกษ์ แถวนี้ก็มีความเจริญตามมานะครับ มีหมู่บ้าน จัดสรรนะครับ มีปั๊มน้ำมัน มีอะไรร้านอาหารพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลย นี่นะครับ ฟู้ดวิลล่านี่ ศูนย์อาหาร ใครที่ชอบกินข้าวนอกบ้านนะครับ มาถนนราชพฤกษ์นี่ ไม่เสียเที่ยวนะครับ ของกินเยอะแยะ ผมจะออกไปทางกาญจนาภิเษกนครปฐมนะครับ บรมราชชนนีนะ เดี๋ยวจะออกซ้ายนะครับ ตรงไปก็ถนนนครอินทร์ สะพานพระราม 5 รัตนาธิเบศรนะครับ ตรงอย่างเดียว ใครจะไปปิ่นเกล้าก็ตรงไปนะครับ แล้วก็ไปเบี่ยงซ้าย ยูเทิร์นกลับมานะ ผมจะออกไปทางนครปฐมนะครับ ต้องออกซ้ายตรงนี้นะ ไปบรมราชชนนีนะครับ คลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ กับช่อง Bao Rin นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ยังติดตามช่อง Bao Rin อยู่นะครับ ไว้เราค่อยเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ